สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดี
ับ
ค่ะหวัดดี FC สุผู้สุคนนะคะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่9เนาะค่ะ
ค่ะ
วันที่9ค่ะวันที่9มีนา2568ค่ะก็มาบอกบุญคือเก่าเนาะค่ะมื้อวันที่12แม่ครูก็สิไปซอยบุญปู่ วัดเตาไหปู่หมานนะคะ
ครับผม
วัดโพชัยบ้านเตาไหอำเภอเพ็ญนะคะเส้นไปบ้านดุงแม่ครูเอาหมอลองหมอลำทีมงานแม่ครูลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ไปลงค่ะค่ะ
อ่า ครับ เนี่ย
ผู้พ่อครับอาจารย์สมจิตบ่อทองแต่ว่าเดี๋ยวนี้ร่างกายเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดเนาะค่ะได้จักเพลงก็เอา <laughs> เนาะยิ้ม
<laughs> ครับผม
เพราะว่าอันนี้เป็นงานของเจ้าของเนาะค่ะวันที่
ครับ
12แล้วก็กลางเว้นเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากไปร่วมบุญนำก็เชิญได้นะคะไปม่วนไปเสื่อน แม่ครูจัดไปก็ถือว่าเป็นบุญเนาะค่ะเพราะว่าเป็นงาน ที่ปู่หมานเนาะค่ะเพิ่นว่าบุญเดือนสี่ไปซอยปู่เด้แล้วว่า
ครับผม
บ่มีแนวสีแนวงานจังซี่นะเพิ่นก็เฮ็ดต้นเงินต้นคำไปเฮ็ดไปสร้างแม่ครูก็เลยสินำทีมงานของแม่ครูไปซอยเพิ่นเนาะค่ะพร้อมกับวันที่14นะคะวันที่14แม่ครูบนไว้แต่ออก77พุ่นล่ะแต่อาจารย์ดาวบันดอนก็ไป ค่ะปู่ก็ให้โชคให้ลาภแต่อยู่บ้านพี่ล่ะแต่ว่าก็เลยไป ขอพรเพิ่นอีกมื้อไปเฮ็ดบุญอยู่ วัดแม่ฮันนี่นะคะวัด บ้านเมยนะคะบ้านเมยกาฬสินธุ์
ครับผม
ค่ะบัดนี้แม่ครูก็ไปอธิษฐานต่อปู่ว่าปู่เราก็บอกแม่ครูว่าไปหยิบไปจับไปเด้อเลขท้าย 2ตัว77แต่ว่ามันก็ออกบนเนาะค่ะ77แม่ครูก็หยิบจับไว้หลายอยู่
อ๋อกำลังปิด
บัดที่นี้แม่ครูไปก็ได้ไปถามอาจารย์ดาวบันดอนเพิ่นไปเมื่อนั้น อาจารย์อายุเท่าใด99โอ้77นั่นเว้าผิดอีกแล้ว99ว่าซั่นเยี่ยม
ครับ 77 ปี
บอกว่า77แม่ครูเอาตรงเป๊ะแม่ครูว่าแม่ครูหยิบจับสลากกินแบ่งไว้แล้วนะ
ครับผม
น่ะไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้บัดนี้แม่ครูเลยว่าเออเอาให้โชคให้มันเด้อคันแม่นอีหลีแม่ครูก็เดี๋ยวสิมาลำอีกเทื่อนึงแล้วก็สิเอาอาจารย์ดาวบันดอนมานำแม่ครูว่าอธิษฐาน
ครับผม
ค่ะมื้อนั้นเนาะค่ะวันที่14กลางเว้นบ้านเมยค่ะอยู่กาฬสินธุ์ก็มีลุงฟ้ากุลาชัยพร้อมนะคะนักร้องรับเชิญแล้วก็
ครับผม
มีอาจารย์ดาวบันดอน ค่ะแล้วก็ อาจารย์สมจิตบ่อทองนะคะเพิ่นก็บ่ทันแข็งแรงปานใดเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ร้องได้เท่าใดก็ เท่านั้นเนาะค่ะบางเทื่อบางทีร้องบ่ได้ก็ยืนให้เห็นหน้าเอา
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะช่วงนี้ช่วงรักษาตัวเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็งานหลายงานหลายเวลาพักผ่อนก็บ่มีก็โรคประจำตัวเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะสังขารของคนปู่ว่านี่ล่ะเฮ็ดบุญเสริมก็คือเรามาเสริมบุญเสริมบารมีนำปู่นั่นล่ะ ค่ะก็อยู่ไปมื้อนั้นก็ได้ไปฮับเอากันเนาะค่ะไปลำกันเลยบ่ฮอด <laughs> ค่ะเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าก็อยู่ในความควบคุมของหมอเนาะค่ะ ก็ฟังเบิ่งก่อนสำหรับมื้อนี้นะคะเริ่มมื้อนี้ปู่ว่า น้องไอ้เพิ่นมาขึ้นขันให้ปู่พร้อมกับแตงโมกับยิ้มนะคะที่
จ้ะ
ครับผม
FC เพิ่น ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำก็คือสร้างปู่นาโคเนาะค่ะแม่ครูกำลังสร้างปู่นาโคอยู่ค่ะที่วัดป่าศาสนุบลวรารามเนาะค่ะงวดนี้ก็เลยบ่ได้แห่ผ้าป่า
อืม
<laughs> บ่ได้หมานเนาะค่ะหมาน
ค่ะ
ครับผม
ก็หมานแด่ก็ได้54ของแม่ครูก็ได้แต่ว่า
พอได้ทุนเนี่ย
ก็บ่ได้ทุนนะคะมันบ่เต็มที่ปานใดเนาะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเอาใหม่ถือว่าก็ยังว่าถือว่าดีอยู่ก็ได้เป็นบางคนแม่ครูก็ลงกลุ่มให้มันหางประทัดเนาะ
ครับ
หางประทัด5สีลงกลุ่มนะคะ
ตัวกัน
ผู้ละคน เยี่ยมผู้ละคนเพิ่นขอว่าขอเข้ากลุ่มแม่ครูแด่กลุ่มแม่ครูมันเต็มแหม
ครับ ครับ FC ก็ขอไลน์
แม่นจ้ะ
เขานำของน้องหญิงโอ้เขานำของอันไอ้วันเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับครับ
ของวันน่ะทักหาวันทักหาเอกนะคะ เพราะว่ากลุ่มที่เขาลงไว้มันเต็ม แม่ครูก็ฟ้าวคือกันเพราะว่ามื้อนั้นไปลำก็เลยลงว่าหางประทัด862แม่ครูว่าแล้วก็54นี่ล่ะแม่ครูเขียนเป็นเขียน45จังซี่นะแต่ว่าที่แท้ก็54นั่นล่ะหางประทัด ค่ะแม่ครูก็ได้ตัวนั้นล่ะค่ะ บัดนี้มื้อนี้สำหรับมื้อนี้นะปู่ว่า มื้อนี้วันที่9มีนาเริ่ม ให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมาเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะบอกน้องไอเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เริ่มตั้งแต่10บาทถึง170
ครับกระสร้างปูนาโคได้ครับผม
ค่ะ
ปู่ว่า10บาทฮอด170ก็สร้างปู่นาโคได้อันนี้
ครับผม
คือเฮาให้คำเปรียบเปรยนะคะเป็นแนวทางนะคะเด้อแล้วก็ให้แอดไองวดนี้วันที่16กัน61บ่คือว่าหยังก็
ครับ
16กัน
ลองเบิ่งเนาะครับให้
ค่ะ
ลองโอ้
เออ
เพิ่นว่าหยังก็เพิ่นว่าน้องไอ้อันเฮ็ดบ่เป็นเล่นบ่เป็นนำหมู่
ให้ แม่นครับ
อยากเสี่ยงโชค
จับสลากกินแบ่งบ่เป็นคือหมู่ดอกคันอยากนั้นก็ลองเบิ่ง16 61เราเลยว่าจั่งซี้เนาะ
ครับผม
ค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เด้อค่ะเด้อได้ใบสองใบก็ถือว่าพอได้ค่าปลาทูอยู่เด้
ครับ
ค่ะให้คุณวราบูชาปู่ตา
ครับ
17บาทนะคะ
องค์ละ 17 บาท
เพิ่นว่าบูชาปู่17บาทพ่อบ่เอาแพงดอกพ่อเอาถูกๆแล้วว่า
ครับ
นี่แหละคือแม่ครูก็แขนเนี่ยเพิ่นว่าคือเป็นสิริมงคลแม่นบ่
ครับ
ลูกหลานอยากกันแขนหรือว่าไว้หัวบอนเด้อปู่ว่าอย่าไปไว้ทั่วทีปทั่วแดนไว้หัวบอนหรือแขนคอเอาใส่หน้ารถไว้จังซี่นะเฮาอธิษฐานนี่ล่ะค่ะแม่ครูก็แขนของปู่นี่ล่ะค่ะ
ครับ
เนี่ยของปู่ชีพขาวปู่ตาเนาะค่ะ
ครับ
ให้ว่าอยู่นำร่วมอยู่นำกันนั่นล่ะเพิ่นก็สวดกันยังให้แล้วคัน FC เพิ่น อยากได้ไป
บูชา
บูชาจังซี่ก็ทักหาทั้งยิ้มทั้งแตงโมได้นะคะ
ครับผม
แต่ของแม่ครูเป็นเหรียญเงินเป็นเนื้อเงิน
ครับ งานเงินครับ
มันหลายเนื้อนะมีเนื้อเงินเนื้อทองทองเหลืองทองแดงจังซี่
คือเบิดแล้วเบิดเลยครับ
ค่ะแต่ว่าบ่หลาย
<laughs> ครับ
<laughs> แต่ว่าเหลือบ่หลายดอกแต่ว่าเพิ่นก็ทักมาอยู่แต่ว่าอันนี้ปู่เราให้อันเป็นนั่นซื่อๆ
ครับ
เขาเอิ้นว่าเป็นแนวทาง17บาท
แม่นครับ
ค่ะ
ค่ะ คันผู้ใดอยากได้ก็ทักหาเยี่ยม <laughs>
ครับ
นี่ล่ะปู่ให้ค้ำให้คูณเด้อก็อธิษฐานเอานะคะคนก็อธิษฐานหลายคนอยู่ก็สำเร็จหลายอย่างเนาะค่ะ อาหารวันนี้เฉพาะวันนี้ให้แม่รัญญา17ให้เราไปเฮ็ดหยังคือ17เหรอ
อ๋อครับให้
ให้แม่รัญญาโอ้แม่รัญญาขอ
ค่ะขนมให้กินน้ำแดง ค่ะ
17แต่พ่อให้19ไปเลยแล้วว่า
ครับผม
ขอ17ให้19เนาะ
อืม
ให้เจ๊แตงโมว่าซั่นช่วงบ่ายไปกินหยังแตงโม17 บาท
กินเนื้อย่างค่ะ
ก็ไปกินเนื้อย่าง
ค่ะเนื้อย่างถือกลายอยู่ข้างห้วย
เออถือกหลายอยู่ข้างห้วย <laughs> อยู่ข้างห้วยให้
อืม
ค่ะ
ยิ้มเป็น ไปเลี้ยงก็ได้ว่าซั่นว่า FC อยากกินนำก็ไปว่าซั่นผู้ละ 17เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุดละ17นะคะให้แตงโมไปกินช่วงบ่ายเด้อบ่าย3มันจังถึงแล้วว่า
ค่ะ
แล้วก็เฮือสิกินชุดพิเศษแล้วว่า
ครับ
ค่ะของยิ้ม
คั นยิ้มสิกินพิเศษพะโล้แล้วก็กิน19ก็ได้แล้วว่า
ครับ
ค่ะ
เอา19จังซี่นะ
ครับ
สั่งพิเศษคือ19คันกินธรรมดาได้17นะคะ
ค่ะ
มื้อนี้นะคะสำหรับมื้อนี้ปู่เพิ่นก็เว้าจังซี่
ค่ะ
ค่ะให้ FC ไปพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะให้เป็นได้แค่แนวทางคันเฮาอยากได้หวยรัฐบาลไทยหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก็1770เนาะค่ะ1770แม่ครูบ่ทันฝันเด้อค่ะแต่แม่ครูไปหยิบแล้วเมื่อวานเยี่ยม
ครับผม หยิบแล้ว
ถือบ่ถือบ่รู้แต่ว่าหยิบแล้ว1770
อ๋อครับ
ค่ะ
1770แล้วก็97นะคะหยิบไว้แล้วค่ะ
17
1770
70
แล้วก็อีหยังก็แม่ครูว่า 79เออ
97
79
79 97นั่นล่ะ นี่ล่ะแม่ครูไปหยิบจับไว้3ตัวนี่ล่ะ
ที่ปู่บอกแม่ครู่ไปหยิบตั้งแต่ตอนหมดแม่ครู่ก็ได้หยิบบ่ครับ16
แม่นบ่
รางวัลเลขท้ายสองตัว
จำบ่ได้
ครับ
<laughs> โอ้บอก16เนี่ย
ครับแม่ครู่ไปหยิบ16
เออก็เอาไว้เด้อค่ะแม่ครูสิไปหยิบใหม่ลืมแล้วเห็นบ่
ครับผม ครับ
เพราะหันบ่เขียนไว้แม่ครูสิลืมค่ะเว้าแล้วก็เว้าเลยอันนี้จำได้คือมื้อวานนี่ซื่อๆแม่ครูไปหยิบมื้อวานนี่
ครับ ครับผม
ไปหยิบมื้อวานนี่แม่ครูไปนาคานะคะ
อืม
ไปนาคาไปซื้อผ้ามาตัดสูท
ค่ะ
แล้วก็เลยไปเห็นไปแวะปั๊มน้ำมันนั่นแหม
ครับ ครับผม
ก็เลยไปหยิบ1770 79 97นี่ล่ะ
ครับ19 นี่ก็สำคัญเลยครับเพราะว่ารถบักเบนมันเปิดไทยเองนะ
หยิบไว้ 19 16ขาดบ่ได้คือกัน เออแม่นเนาะงวดนี้ติ
ครับผม งวดนี่แหละครับ
<laughs> งวดนี้ล่ะรถบักเบนเปิดท้าย
ครับ
เออมื้อนี้อั่นมงคลชัยกับถั่วงอกเพิ่นล้างรถบักเบนผู้อย่างดีได้เหลี่ยมภาพๆบ่ได้เยี่ยม
ครับ อ๋อครับ ครับผม
คันมองได้เป็นห้อยเล็บแม่ครัวน่ะเพิ่นเอาไปฮู้เพิ่นว่าเดี๋ยวสิมาเซ็ตใหม่อีกว่าซั่น
ครับ
โอ้เหลี่ยมภาพๆจังได๋ก็ อย่าลืมเด้อล่ะ19มื้อนี้
ครับผม
<laughs> ไปหยิบไปจับไว้มื้อนี้ก็ได้19แม่ครูก็สิได้ไปหยิบไว้19 16เนาะ บ่เคยเห็นเด้หันยิ้มบ่เว้าบ่เคยเห็นว่าปู่ให้ไปหยิบ16เนาะค่ะ
ครับ ครับผู้ให้แม่ครู่16ครับเป็น
เพราะว่าหาเที่ยแม่ครูก็ลืมมันงานหลายนะคะ
ครับผม
งานมื้อวันที่12นะคะวันที่12กลางวัน14กลางวันแล้วก็กลางคืนวัดป่าหำเนาะค่ะวัดน้ำพองอีก2งาน
ครับผม
ค่ะสองงานยามมื้อคืนกับวันที่14ของปลาหำนี่ก็สิมีน้องใหม่เมืองชุมแพ
ครับผม
แล้วก็กิตลาสองแล้วก็แม่ครู่ อาจารย์สมเกียรติขั้นเพิ่นไหวก็ไปนำกันคือเอาเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะช่วงนี้ก็อยากให้พักผ่อนแต่ว่ามันก็เบิ่งกันเบิ่งสถานการณ์เนาะค่ะอันนี้ก็ตอบบ่ได้คือกันเพราะว่าคนป่วยแล้วแต่ หาลางเที่ยมันก็3มื้อดี4มื้อไข้ <laughs> มันบ่ทันได้เต็มที่ปานใดนะคะจั่งใดก็แม่ครูสู้ตายอยู่แล้วปู่ว่าแม่ครูสู้ๆปู่ว่าบ่ให้เป็นหยังดอกความดันแม่ครูปกตินะคะ120
ครับผม ครับ <chuckles> ครับ อื
ค่ะ
มครับผม
120วัยรุ่นอยู่
ครับผม
<laughs> ของน้องไอวัยรุ่นบ่ของน้องไอไปวัดจักเที่ยบ่
ยังเลยจ้ะ
โอ้ของแม่แสดงว่าแม่ครู่เนี่ยปกติอยู่ครับดีกว่า
เพิ่น ปกติแม่นปกติอยู่เพราะว่าไปวัดเบิ่งอย่างเกินก็125 120จังซี่ล่ะ
ครับผม
มีเท่านั้น
อืม
ความดันนี่ยังก็ท่อนก็ดีอยู่ดอกค่ะ ห่วงสุขภาพผู้ลางคนก็แม่ครูรักษาสุขภาพเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับ
FC สุผู้สุคนขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาธุ
100